สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชม พี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 17 มกราคมเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ พี่น้องจ้า มื้อนี้ตำลาวมาแล้วเนาะค่ะ รอพ้อกันตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ตำลาววันนี้ มื้อนี้ตำลาวออกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะผู้ใดมักตำลาวก็กดติดตามช่องยายไพพากินพารวยได้เลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้อง ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางของเณรแก้วว่าซั่นจ้า สคส ว่าซั่น งวดที่แล้วเณรแก้วให้เด่น 4 กับ 5 มา 5 เนาะค่ะ ให้ 85 มา 58 เนาะจ้าเนาะ เฮามาตามต่อจ้า เณรแก้วงวดนี้มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ชัดบ่ค่ะเนาะ สุขสันต์วันครูว่าซั่นพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าเด่น 1 กับ 2 เนาะจ้า เด่น 1 กับ 2 เพิ่นให้มา 51 52 61 62 71 72 81 82 91 และ 92 พี่น้องมักตัวใดจวดจ้าจ้าพี่น้องจ้า อันนี้คือแนวทางของเณรแก้วเนาะค่ะเนาะ งวดนี้หลายเติบเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มโพธิ์ทอนหรือว่าคนเมืองนักรบเนาะจ้า เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นให้มาจังซี่เด้พี่น้อง เพิ่นให้ 58 เข้าตรงๆของเพิ่นเลยเนาะจ้ะ 58 ตัวนี้เข้าตรงๆเลยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 566 สามตัวเพิ่นเนาะจ้ะ 566 แล้วเพิ่นบอกว่า 59 49 และ 66 66 ก็น่าลุ้นนะพี่น้องเนาะ สามตัวเพิ่นมี 53 59 459 และ 566 มักตัวใดกระจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ แนวทางของคนเมืองนักรบเนาะพี่น้องเนาะ สามตัวบนลงล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดเจนพารวย แอดเจนพารวยเราบอกว่า 17 มกรา 65 เอ้ย 66 เนาะพี่น้อง คันอ่าน พ.ศ. ผิดก็ขอโทษเนาะพี่น้อง เพราะว่าอันก็ยังติด 65 อยู่นะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า 11 ว่าซั่น รูด 1 เนาะจ้า 391 591 791 และ 891 สองตัวเพิ่น 81 91 92 และ 95 พี่น้องจ้า จวดจาดฟาดบึ้มไปเลย อันยายไพว่าเปิดพุทธศักราชใหม่ ย่านเลขออกตกสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดวานเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 17/1/66 เนาะจ้ะ เด่นล่าง 903 มาตัว มักตัวใดกระจวดเนาะจ้ะพี่น้อง จากแนวทางของแอดวานเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่นล่างงวดที่แล้วเพิ่นเด่นนี่หยังพี่น้องจะเด่นมาหาเนาะจ้ะงวดนี้เด่นล่างเพิ่นบอกว่า 70134 คนเพชรบูรณ์เนาะจ้ะ10หน่วยล่างเนาะพี่น้องเนาะ70134มาได้ทั้งหลัก10และหลักหน่วยเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างแอดนั่นปี66ว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นล่างงวดที่4 4 5 6มาหาออก58เนาะจ้ะแอดนั่นเนาะพี่น้องงวดนี้5 6 7 5 6 7มาตัวใดตัวหนึ่งล่างว่าซั่นอันนี้แนวทางเด่นล่างแอดนันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดมุก เลขประจำวัน 17 มกรา1กับ4มาโตว่าซั่นพี่น้องงวดที่แล้ว5กับ8มาทั้ง2เลยเนาะจ้ะงวดนี้1กับ4ว่าซั่นเลขประจำวันของแอดมุกเนาะค่ะพี่น้องเนาะจวดจาดฟาดเบิ่มค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปบนหวานนเรศวรว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า 17/1/66 เนาะจ้ะแคปหน้าจอเลยจ้าพี่น้องถ้าไม่มีสูตรใดผิดกสิมาตัวนี้ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นลงเมื่อวานนี่เนาะจ้าเพิ่นมีชัดบ่ค่ะพี่น้องคะขยายได้ซ้ำนี่เนาะจ้าเพิ่นว่า34 35 36 37 39 43 45 47 49 53 54 56 57 59 63 65 67และ69มักกะจวดจ้าพี่น้องจ้าต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยกคุด10บน10บนงวดที่แล้วยกคุดเพิ่นเข่าบอสูตรใดนี่สูตรวันที่เท่าใดนี่พี่น้องมาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วว่าจ้าพี่น้องจ้านี่อาจจะเป็นแนวทางงวดที่แล้วเนาะพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดดีเนาะจ้าแนวทางสูตรแบบนี้เพิ่นบอกว่าสูตรบนล่างว่าสั่นเพิ่นลงใส่งานงวดนี้เป็นงวดที่3เนาะจ้างวดที่แล้ว8กับ1มา8ล่างมา8ล่างมา1บนเนาะจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า3กับ6มาได้ทั้งบนและล่างของแอดดีเนาะค่ะพี่น้องคะยายไปสีกะลงให้เบิงงวดที่3คือกันจ้ะเพราะว่ายายไปสีกะติดตามแนวทางเพิ่นคือกันเนาะค่ะพี่น้องคะพิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะเลขเด่นมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่าง3และ6มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดตีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดตีเป็นลูกศิษย์ของประมวงเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า49 04 64 03 และ 93 อันนี้คือแนวทางของแอดตีเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขศาสตร์พี่น้องจ้าเลขศาสตร์หวยศาสตร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่า เลขเด่นเด่นสุดก็คือ 43 437 เนาะจ้าพี่น้อง เด่นสุด 437 พี่น้องมักตัวใดจวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางใดคันมักแนวทางของเพิ่นก็จวดจาดฟาดเบิ่มไปเลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักของเพิ่นก็จวดจาดฟาดเบิ่มของเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดพัชมนเนาะจ้ะ บนตรงล่างตรง อันนี้คือแนวทางดับลดต้นทุนว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นดับตัวใดแน่เนาะจ้ะ แคปหน้าจอเลยจ้ะ ดับบนล่างงวดที่แล้วดับผ่านทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะ งวดนี้ดับบน ดับบนเพิ่นมี 09 12 25 38 41 54 67 70 83 และ 96 ดับล่าง 61 74 8 87 90 03 16 29 32 45 และ 58 แนวทางดับลดต้นทุนดับตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของแอดพัชมนเป็นเลขดับเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คันผู้ใดมักแนวทางเพิ่นก็จวดจาดฟาดบึมไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ อันนี้คือแนวทางของดับตรงๆ ดับประหยัดต้นทุนของแอดพัชมนเนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบน 10 หน่วยบนจ้าพี่น้องจ้า มักกะจวดจาดฟาดบึมเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ 10 หน่วยบนเพิ่นบอกว่า งวดที่แล้ว เพิ่นให้เข้า 10 หน่วยบน เพิ่นให้เข้า 9 เนาะจ้ะ 10 หน่วยบนเนาะพี่น้องเนาะ มาตามต่อจ้า งวดนี้เพิ่นบอกว่า 10 หน่วยบนเพิ่นก็สิให้ 9 พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกว่า 8 กับ 890 อ๋อ เพิ่นให้ 9 มาสามโตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ 890 ว่าซั่น งวดนี้เพิ่นที่แล้วเพิ่นให้ 459 เนาะจ้ะ 459 มา 96 เนาะจ้ะเนาะ 10 หน่วยบน งวดนี้ 890 สามคู่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิมาหยังเนาะจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทาง มักกะจวดจาดฟาดบึมนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จวดจาดได้เลยเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่มีชื่อเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันแอดตั้มสวนเสือว่าซั่น เพิ่นว่า งวดนี้เพิ่นฟันบนแน่นอนเลยมา 100 เปอร์เซ็นต์ว่าซั่น ฟัน 0 บนค่ะพี่น้อง ศูนย์มาแฮงเนาะพี่น้อง ศูนย์อีหยังค่ะพี่น้องคะ งวดนี้ คันผู้ใดได้ตัวดีคอมเมนต์เข้ามาบอกยายไพนำแน่เนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกแอดตั้มเนาะจ้ะ แอดตั้มเพิ่นสิให้เลขเข้าดีเด้อพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ช้างพารวยเนาะจ้ะ อาจารย์ช้างพารวยมาแล้วเนาะ ตำไทยเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าฟัน 4 เนาะจ้ะ 46 24 04 เม็ดเดียว 74 374 17/1/66 แนวทางของอาจารย์ช้างพารวยเนาะจ้ะ คันศูนย์ก็สิบ่ 04 บ่พี่น้อง อั้นมาหลายงวดแล้วเด้พี่น้องค่ะ 04 นี่เนาะ เพิ่นอั้นมาหลายงวดอีหลีจ้าพี่น้องจ้า 04 สามงวดสี่งวดแล้วเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับทุกหลักล่างว่าซั่น ดับทุกหลักล่างและดับบนทุกหลัก จากแนวทางของแอดพิมพ์มีเนาะจ้ะ ดับล่าง 5 ดับบน 7 ว่าซั่นพี่น้อง คันมักกะจวดก็ได้คือเก่าเนาะจ้ะ เพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์เลขดับล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนของแอดจิรารัตน์เนาะจ้ะ 17/1/23023 ว่าซั่นพี่น้องเพิ่นว่า เด่นบนของแอดจิรารัตน์ ลาวบอกว่าเด่น 3 กับ 0 แน่ มา 0 มาแล้วอีกเนาะพี่น้องเนาะ คันมักกะจวดจาดได้คือเก่าเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเจาะใจลุงหวังว่าซั่น เจาะใจลุงหวังมาเบิ่งค่ะ เพิ่นบอกว่า เจาะใจเหนือใต้ 3 กับ 9 เนาะจ้า เจาะทะลุใจคือ 3 คู่เงินคู่ทองเพิ่นว่าซั่น เพิ่นให้ 31 35 37 38 91 93 95 97 เลขขุมทรัพย์เพิ่น 935 เนาะจ้ะ จากแนวทางของแอดลุงหวังเนาะจ้ะ ลุงหวัง เจาะใจลุงหวังเนาะค่ะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของยายแลเนาะค่ะพี่น้องคะ ยายแลบอกว่าเด่น 4 กับ 8 ว่าซั่นเนาะจ้ะ มาเบิ่งว่ายายแลลาวให้อีหยังมาเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่า 08 85 10 04 38 06 18 48 15 51 14 กะ 51 ว่าซั่น อันนี้แนวทางของยายแลเนาะค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นบอกว่า อัน 10 บนเหลือเท่านี้เด้อ ตัดไปตัดมา ตัดมาตัดไปว่าซั่น เพิ่นว่าของแนวทางของแอดสายน้ำหรือว่าอาจารย์กุยเซาะกาวเนาะจ้ะ 17 มกรา 66 เนาะจ้ะ 10 บนเพิ่นเหลือ 901 เพิ่นจับได้ 95 96 97 05 06 07 15 16 และ 17 อันนี้คือแนวทางของแอดสายน้ำเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะ วาจาใดที่ยายไพเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพอ่านตัวเลขผิด พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทาง ให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า